ไม่ได้ทำอะไรเยอะ ขนาดนั้นนะคะตัวเองไม่ได้คิดว่าได้ทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเพียงแต่ว่า หลังจากที่ได้คุยกับอาจารย์มกุฏนะคะก็เห็นความปรารถนาของอาจารย์ที่อยากจะสร้าง คนที่มีความรู้เกี่ยวกับหนังสือนะคะเกี่ยวกับการจัดทำหนังสือนะคะ แล้วก็ภาควิชาเองเนี่ยนะคะอาจจะโดยสายเลือดแล้วเนี่ยนะคะก็คือ เป็นสื่อกลางอะตอนที่เราเป็นบรรณารักษ์เราก็จะเป็นสื่อกลางระหว่างผู้ผลิตคนที่ผลิตหนังสือออกมากับคนผู้ใช้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพอมาเห็นตรงนี้เนี่ยนะก็คิดว่าอาจจะถ้าทำได้ถ้าเราช่วยได้ก็น่าจะยินดีแล้วมันก็จะเป็นการเพิ่มคุณภาพ ปลายทางแล้วมันคือเพิ่มคุณภาพของคนนะคะในสังคมเราให้ดียิ่งขึ้นด้วยถ้าหนังสือมันออกมา ดีมีคุณภาพก็คิดว่าตรงนั้นแล้วก็จริงๆแล้วก็ คือจะบอกว่า มันตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายนะคะเพราะว่าการที่เราจะเปิดวิชาอะไรขึ้นมาสักวิชาหนึ่งเนี่ยนะคะเราต้อง มองว่าเราจะมีคนสอนต่อไปไม่ใช่ว่าเราจะต้องเชิญอาจารย์พิเศษอาจารย์มกุฏสอนปีหน้าอาจารย์มกุฏปีต่อไปก็อาจารย์มกุฏถ้าเราคิดว่าเราเปิดวิชาขึ้นมาวิชาหนึ่งแล้วเราจะต้องเชิญอาจารย์พิเศษอยู่ตลอดเวลามันคงไม่ใช่อะค่ะมันคงไม่ใช่เป็นการทำที่ถูกต้องเท่าไหร่นะคะมันวิชานี้ก็จะอยู่อย่างไม่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นก็ต้องมาคุยกันว่า ถ้าเราเปิดแล้วมันจะมีคนสอนต่อหรือเปล่ามีคนรับต่อหรือเปล่านะคะแล้วถ้าเราเปิดมานี่มันมีแค่2วิชานี่มันจะ เป็นหลักสูตรได้ไหมนะคะถ้าอาจารย์บอกว่าอาจารย์สอนได้แค่สองวิชานะคะเพราะอาจารย์ก็คงไม่สามารถที่จะมาช่วยเราได้เยอะขนาดนั้นก็อาจารย์เองนั่นแหละค่ะเป็นคนแนะนำบอกว่า เราไม่จำเป็นต้องสร้างเป็นหลักสูตรใหม่เลยแต่ว่าคณะอักษรศาสตร์เนี่ย มีบุคคลที่มีความรู้ความสามารถตั้งเยอะที่สามารถที่จะนำมาใช้ในการ ทำหน้าที่เป็นบรรณาธิการที่ดีได้นะคะอย่างเช่นเรามีอาจารย์ภาษาไทยเก่งๆมากมายแล้ววิชาที่เปิดอยู่เนี่ยค่ะก็เอามาใช้ได้หรือวิชาภาษาอังกฤษซึ่งมัน ก็ ที่ถ้าเรียนแล้วเนี่ยมันก็เอามาใช้ได้หรือประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะพออาจารย์พูดอย่างนั้นขึ้นมาก็เกิดความคิดว่างั้นเราก็ไปลองดู วิชาของสาขาอื่นๆนะคะ ดูซิว่าเราจะดึงเอามาใช้ได้ไหมนะคะนั่นคือจุดหนึ่งแล้วก็บังเอิญตอนนั้นนอกจากเป็นหัวหน้าภาคแล้วเนี่ยยังเป็นกรรมการวิชาการของคณะค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งก็คือเข้าไปนำเสนอแนวคิดนี้ในคณะกรรมการแล้วก็ คณะกรรมการก็เห็นด้วยนะคะรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะคะก่อนหน้านี้ลืมไปจริงๆแล้ว ท่านหนึ่งที่มีส่วนช่วยมากๆก็คืออาจารย์กาญจนาเองนั่นแหละค่ะท่านไปคุยกับท่านคณบดีแล้วท่านคณบดีก็เห็นด้วยกับแนวคิดนี้นะคะท่านก็พยายามบอกว่าท่านก็สนับสนุนมากเพราะฉะนั้นก็เลยมีโอกาสได้ไปนำเสนอให้รองคณบดีฝ่ายวิชาการนะคะเข้าใจนะคะที่มาที่ไปเสร็จแล้วก็ไปเสนอในคณะกรรมการวิชาการซึ่งคณะกรรมการวิชาการหลายๆท่านก็เห็นด้วยแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากจนกระทั่งบัดนี้เนี่ยค่ะอาจารย์หลายท่านเลยในคณะยังบอกว่าเป็นหลักสูตรที่น่าสนใจจริงๆคืออาจารย์เองหลายท่านก็ยังบอกว่าถ้ามีเวลาอยากจะมาเรียนเลยก่อนที่จะนำเสนออันนี้นะคะได้ไปถามลูกศิษย์ด้วยนะคะหลังจากได้คุยกับอาจารย์มกุฏแล้วเนี่ยนะคะถามว่าสนใจไหมเนี่ยจะมีวิชาอย่างนี้ ลูกศิษย์นะคะบอกโอ้อาจารย์ทำเลยทำเลยเปิดเลยค่ะรู้ว่านะคะถ้าอาจารย์เปิดแล้วเนี่ยนะคะอาจารย์เอาไปประชาสัมพันธ์ในเว็บไซต์ของภาควิชาของ คณะเนี่ยนะคะ จะมีคนมาเรียนอีกเยอะเลยนะเขาก็สนใจมากค่ะ รวมทั้งลูกศิษย์แต่พอเปิดปุ๊บก็บอกลูกศิษย์ว่าเปิดแล้วนะให้ไปเรียนนะคะเขาก็ไปเรียนด้วยจิตใจมุ่งมั่นว่าอยากจะเรียนทางด้านนี้แล้วก็อยากจะออกทำงานออกมาแล้วเป็นบรรณาธิการอะไรเงี้ยแต่ไป อย่างที่บอกนะคะไป10 คน10 20 คนเรียนไปสัก3 อาทิตย์ค่อยๆถอยทีละคนโอ้อาจารย์ไม่ไหวค่ะอันที่หนึ่งนะคะข้อหนึ่งก็คือว่างานเยอะมากต้องอ่านหนังสือเยอะมากอย่างที่สองก็คือการเรียนการสอนที่สนุกแบบนี้นิสิตไม่ค่อยเคยเจอ นั่นคือทุกครั้งที่เข้าไปก็คือคิดมา5 ประโยคหรือ10 ประโยคที่เราคิดว่ามันผิดนะคะเราไปคุยกันคืออาจารย์ไม่ได้เลคเชอร์อาจารย์ไม่ได้บรรยายอะไรนะคะแต่อาจารย์ก็จะให้นิสิตยกตัวอย่างสิ่งที่นิสิตเห็นมาแล้วก็มาคุยกันเพราะฉะนั้นนิสิตทุกคนก็จะต้องนะคะเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลานะคะ นิสิตไม่ค่อยเคยเจอค่ะอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆถอยมาทีละคนทีละคนทีละคนเพราะฉะนั้น ที่เหลืออยู่จริงๆนะคะก็คือคนที่สนใจจริงๆนะคะแล้วก็เข้าใจว่าได้ดั่งใจ อาจารย์มกุฏจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นออกมาก็เป็น
ก็ รุ่นหลังนี่มันจบไปกี่คนนะ8 คนนะ8 คนเนี่ยผมเข้าใจว่าทั้ง8 คนนี่มันออกไปสมัครงานที่ไหนมันก็ทำงานได้ทั้งนั้นแหละ เพราะว่า แท้จริงแล้ววิชานี้เนี่ยมันไม่ยากนะครับมันเพียงแต่ว่าไป เหมือนเขาเก่งเล่นกีฬาเก่งแล้วแต่ว่าเขาไม่มีวิธีอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง อันนี้ถ้าเราหาวิธีที่จะให้เขาเป็นนักกีฬาที่ดีได้ เช่นเขาเก่งแต่ว่าบังเอิญแต่ก่อนเนี่ยพอเวลาเขาไปแข่งสนามโน้นเขาก็ไปเจอวิธีขี้โกงไปเจอวิธีที่จะเอาเปรียบคู่ต่อสู้ทีนี้เราสอนเขาตั้งแต่ต้นว่าอย่าไปเอาเปรียบคู่ต่อสู้อย่าไปโกง ก็แค่นั้นเองมันก็ไม่มีอะไรมากมาย
ค่ะ ก็ โดยรวมแล้วนะคะ ถ้าก็รู้สึกยินดีนะคะที่ได้มีโอกาสสร้าง บุคคลที่จะออกไปทำ
ตกลงปีหน้าอาจารย์ยังเปิดอยู่ใช่ไหม
แหมก็ถามว่าตกลงปีหน้าอาจารย์จะยังเป็นอาจารย์พิเศษให้
อ๋อ ผมชอบนะผมชอบ
ค่ะ อยากจะเรียนนิดนึงค่ะว่าวิชาโทบรรณาธิการศึกษาของคณะเนี่ยนะคะจริงนิสิตนอกคณะก็เรียนได้นะคะเราเปิดโอกาสให้นิสิตที่เรียนคณะอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นนิเทศศาสตร์รัฐศาสตร์หรือสาขาอะไรก็ตามนะคะที่คณะอื่นแล้วก็หลักสูตรของเขามีวิชาโทเนี่ยค่ะเขาสามารถที่จะมาลงเรียนวิชาโทหลักสูตรนี้ได้นะคะโดยที่ หน่วยกิตจะไม่ต่ำกว่า15หน่วยกิตแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคณะอื่นเนี่ยเขาจะเป็นวิชาโทนี่ประมาณ10 ตอนนี้เป็น18 หน่วยกิตค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็จะมาลงเรียนของเราได้ถ้าใครที่ สนใจนะคะหมายถึงว่ามีน้องมีญาติอะไรที่อยู่ที่จุฬาแล้วก็เรียนอยู่ที่คณะอื่นนะคะ ถ้าคิดว่า น่าสนใจนะคะและจะเป็นประโยชน์กับ น้องๆหรือว่าหลานๆหรือว่าอะไรก็ตามนะคะก็
เห็นประโยชน์อันใหญ่หลวงที่เปิดโอกาสให้นิสิตที่เรียนวิชาเอกคณะอื่นมาเรียนโทในคณะในสาขานี้ไหมครับ
ค่ะ
ประโยชน์อันใหญ่หลวงก็คือเช่น เมื่อเทอมที่แล้วมีเด็กจากคณะวิทยาศาสตร์ เราก็รู้แล้วล่ะว่าไอ้เด็กที่เรียนวิทยาศาสตร์เขาก็สนใจวิทยาศาสตร์แต่ถ้าเผื่อว่าเขามารู้ศาสตร์ว่าด้วยการทำหนังสือวันหนึ่งข้างหน้าเมื่อเขาจบวิทยาศาสตร์และจบวิชานี้ไปเขาก็จะออกไปทำหนังสือวิทยาศาสตร์อย่างเข้าใจ นะครับจะไม่ปล่อยให้วิชาความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์ออกมาอย่างผิดๆในด้านหนังสือหรือจะไม่ปล่อยให้หนังสือวิทยาศาสตร์ผิดๆในด้านข้อมูลเพราะว่าเขารู้แล้วว่าไอ้จับสองวิชานี้มาผูกรวมกันได้อย่างไรนี่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งทีเดียวเช่น ครั้งหนึ่งเราเคย ชวน แพทย์ซึ่งเป็นแพทย์จริงๆนะครับว่าด้วยเรื่องความปวดระงับปวดมาเรียนแล้วท้ายที่สุดเมื่อมาเรียนเขาก็กลับออกไปแล้วเขาก็เขียนตำราว่าด้วยความปวดหรือการระงับปวดได้หนึ่งเล่มอย่างที่คนมนุษย์อ่านแล้วรู้เรื่องไม่ใช่เหมือนที่หมอเขียนตำรานะครับเพราะเราก็ใช้วิชาเหล่านี้แหละให้เกิดประโยชน์กว้างขวางออกไปยิ่งขึ้นดังนั้นจึงอาจจะสรุปได้ในชั้นต้นว่าวิชานี้มีประโยชน์ที่สุดในโลก
ค่ะ ครอบคลุมค่ะทุกสาขาวิชาเลยค่ะไม่ว่าจะทำงานที่ไหนนะคะในหน่วยงานไหนนะคะหรือว่าทำงานอะไรนะคะท่านเรียนไปก็ได้ประโยชน์ที่สุดในโลกค่ะ
แค่นี้ยังไม่พอนะคะยังไม่พอค่ะ
ครับยังไม่พอ
เรายังมีหลักสูตรปริญญาโทอีกค่ะ ลืมแล้วใช่ไหมคะ
ลืมไปแล้วครับ
หลักสูตรปริญญาโทนะคะหลักสูตรปริญญาโทนี้เป็น วิชา เป็นหลักสูตรอักษรศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการแปลนะคะแล้วชื่อวิชาคือชื่อวิชาการประเมินและตรวจแก้งานแปล ซึ่ง
ผมลืมไปแล้วครับ
อาจารย์มกุฏ ก็เป็นวิทยากรให้เรานะคะวิชานี้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะอันนี้เป็นวิชาเลือกเหรอคะเลือกเป็นวิชาเลือก
ไม่ทราบเรื่องหรือเปล่า
เป็นวิชาเลือกนะคะเรียน3ชั่วโมงต่อสัปดาห์ของหลักสูตรปริญญาโทวิชาการแปลของเราเนี่ยนะคะ เรียนอะไรคะเรียนเรื่องถ้อยคำเสียงและภาพรวมทั้งรสและกลิ่นในภาษาแปล ความเป็นเหตุและผลหรือตรรกะของถ้อยคำภาษาแปลและภาษาไทยนี่คือชั่วโมงแรก3 ชั่วโมงแรก3ชั่วโมงต่อมานะคะอุปสรรคปัญหาการตรวจแก้ต้นฉบับภาษาแปลเป็นภาษาไทย หลังจากนั้นจะเป็นการหาประสบการณ์และฝึกฝนตรวจแก้ภาษาแปลในฐานะบรรณาธิการและผู้แปล และ3ชั่วโมงสุดท้ายคือการฝึกทักษะตรวจแก้ต้นฉบับแปลและความรู้แวดล้อมในการตรวจแก้ต้นฉบับแปลนี่ก็คือสิ่งที่คุณมกุฏให้กับคณะอักษรศาสตร์จุฬาค่ะ
เปล่าคือ
สิ่งค่ะคุณมกุฏ
มันขึ้นอยู่กับว่า นี่คือหลักสูตรมันก็พูดไว้อย่างนี้แหละมันขึ้นอยู่กับว่าตอนที่ไปสอนนั่นนะมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเช่นจำได้ว่าไปสอนพวกนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์เรื่องบริจาคหนังสือเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเด็กพวกนี้เวลาจบไปเนี่ยเขาไม่ค่อยได้พวกนี้หรอกแต่เขาได้เรื่องบริจาคหนังสือ มันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วย แต่ว่าดีนะครับเพราะว่าผมถามว่าได้อะไรไปบ้างมีบางคนบอกว่าได้ คนนึงบอกว่าผมด่ารัฐบาลเป็น ความรู้ที่เขาได้ก็คือด่ารัฐบาลเป็นเพราะผมด่ารัฐบาลให้เขาฟังทุกชั่วโมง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 
เห็นไหมคะว่าหลากหลายจริงๆค่ะประโยชน์ที่ได้ค่ะนอกเหนือจากงานบรรณาธิการจริงๆแล้วยังได้ประโยชน์ข้างเคียงอีกเยอะเลยค่ะอย่างน้อยก็ฝึกด่ารัฐบาลเป็น เนี่ยค่ะ
อาจารย์จะเพิ่มอะไรเรื่อง
อยากเพิ่มนิดนึงค่ะเรื่องอบรมใช่ค่ะเรื่องอบรมของเราก็คือการอบรมให้กับบุคคลภายนอกมันเป็นการอบรม50ชั่วโมงบ้าง60ชั่วโมงบ้างแล้วแต่ว่าคุณมกุฏจะสะดวก
อบรมนะ 60ไม่ไหวแล้วครับ
ไม่ไหว
คือพยายามลบแต่เลข60
เป็นการอบรมที่เราตั้งชื่อว่าการอบรมตรวจแก้ต้นฉบับ นะคะซึ่งเราเปิดอบรม3เดือนทุกวันเสาร์ ก็ ดิฉันรับผิดชอบมารุ่นที่7และ8ซึ่งสมาชิกก็มีความอะไรฮะ มีความกระตือรือร้นมากขนาดจบไปแล้วก็ยังมารวมตัวกันอยู่ณที่นี้ นะคะรุ่น7รุ่น8รุ่น3รุ่น4รุ่น1รุ่น2มากันหมดเลยที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่า เราเรียนแล้วไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปเป็นบรรณาธิการใดๆทั้งสิ้นนะคะเราเรียนแล้วเพื่อว่าเราจะได้ใช้ภาษาไทย ได้ดี ได้อย่างอะไรคะได้อย่างชั่งใจชั่งมือนิดนึงเวลาที่เราเขียนภาษาไทย แล้วก็เป็นประโยชน์แต่เราก็ไปอะไรฮะไปก่อศัตรูมาเยอะเหมือนกันนะไปไหนแล้วเราเห็นอะไรเราจะไปแก้เขาเรื่อยๆเลย ต้องแก้ต้องคือมันก็แล้วทำให้เรามีงานหนักเพิ่มขึ้นค่ะอย่างเช่นบางทีจดหมายที่เราบอกว่าให้เจ้าหน้าที่ทำเขาก็ทำจดหมายมาบอกโอ๊ยมาเขียนอย่างเงี้ยเขาบอกก็ทำเหมือนเดิมค่ะใครๆก็ปริ้นกันออกมาแล้วก็ ปั๊ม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 กันออกมามันเหมือนเดิมเนี่ยเมื่อเหมือนเดิมมันผ่านทำไมฉบับนี้มันจะไม่ผ่านเราเราก็แก้เขาเขาก็กลับไปทำงานใหม่อีกเขาก็ไม่ค่อยชอบเราเท่าไหร่
ผมว่าการมีศัตรูนี่มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งในชีวิตนะ เพิ่งคิดได้เดี๋ยวนี้
นั่นคืออาจจะเป็นประโยชน์ข้างเคียงอีกข้อหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวนะ
นะคะรู้สึกดีกับการมีศัตรูค่ะสงสัยอันนี้เดี๋ยวจินดารัตน์ก็จะได้วิชา
เรา ในการอบรมเนี่ยหลักสูตรอบรมเนี่ยน่าดีใจนะครับน่าดีใจเพราะว่าเราคบหาสมาคมกันตั้งแต่รุ่นที่1 2 3มาตลอดอย่างเช่นรุ่นที่1เนี่ยอาจารย์สถาพรเนี่ย เป็นผลผลิตของรุ่นที่1แล้วตอนที่อาจารย์สถาพรมาเรียนเนี่ยผมว่ามีความหวังว่าอาจารย์สถาพรเนี่ยต้อง ผมหวังเต็มที่แล้วนะไปสอนแทนผมได้
อีกอันหนึ่งของข้อดีของการอบรมก็คือว่าเราได้พบเพื่อนหลากหลายมากค่ะและได้พบเพื่อนทั้งในวงการนอกวงการและที่กำลังจะเข้ามาสู่วงการเนี่ยหลากหลายมากแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ดีเป็นกัลยาณมิตรค่ะ